คลิปนี้2ตัวล่างเทียบชน3สูตรครับผมครับ กลับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ช่วงนี้วันหยุดครับที่ร้าน ลูกค้ามากันเยอะนะฮะก็เลย ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ล่าง คลิปนี้คลิปเดียว3สูตร นะครับ เริ่มจาก สูตรนี้นะครับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมา หลุดครับผมแต่ผมก็อยากลงอีกสัก งวดหนึ่งนะฮะถ้าหลุด2งวด ก็คือ หยุด นะฮะแล้วก็หาสูตรใหม่ แต่ผมก็จะเก็บไว้เทียบนะครับ ก็คือหลุดไปแล้ว งวดหนึ่ง งวดที่ผ่านมา เพิ่งหลุดงวด เดียวก็อยากจะลงเพิ่มอีกนะครับ สูตรนี้ถ้ามาแล้ว14 15 15งวดหลุด2งวดโอเค2ตัวล่างงวดที่ผ่านมานะครับออก82นะครับ สูตรนี้สูตรเดียวสูตรเดิม เลข8ตัวเทียบ4กับ9นะครับ4 9เลข2เลข2ตัวเทียบก็คือ2กับ4 2กับ4นะครับ แล้วก็บวกกันนะครับ9บวก4ได้13ได้เลข3นะครับ4บวก2ได้6นะครับ ได้6แล้วก็นำตัวเลข ทั้งหมดนี่นะครับมารวมกันนะครับ2 3 4 6 8 9เลข5ตัวบิน2ตัว ได้15ชุดนะครับได้15ชุด เด่น6กับ3พี่น้องก็โปรดใช้ ดุลพินิจพิจารณานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรที่1ผ่านไปนะครับ แล้ว10หน่วยล่างนะครับ10หน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาหลัก10หลุดไปนะครับ แต่ผมมีตัวกัน คือวิ่งตัวเดียวบนล่าง ได้8งวดที่ผ่านมานะครับ ผมก็เอา ได้มานิดหน่อยนะครับ หลัก10งวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้คำนวณได้5 6 7 8 9นะครับ พี่น้องบางท่านบอกชอบ9อันนี้ก็ ไม่สามารถทราบได้นะครับนี่หลักหน่วยเราเดิน สวยงาม11งวดรวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หลักหน่วยงวดนี้คำนวณได้3 6 7 0 2คำนวณได้ตัวเดิมนะครับกับงวดที่ผ่านมา ผมก็เอาหลัก10กับหลักหน่วย มาวินนะครับมาจับเป็นคู่ตรงนะครับ จับเป็นคู่ตรง จับเป็นคู่ตรง ได้25ชุด แล้ว เทียบชน กับสูตรนี้นะครับ เทียบชนกับสูตรนี้ก็คือ2ตัวล่างสูตรนี้กับ หลัก10ล่างหลักหน่วยล่างนะครับ เอามาวินแล้วชนกันที่9ชุดนี้นะครับ2ตัวล่างนี่สูตรหลักสูตรนี้สูตรที่1หลัก10สูตรที่2หลักหน่วยหลักที่3ก็รวมเป็น3สูตรนะครับเทียบชน3สูตร ก็ชนอยู่ที่6 2 6 3 6 6 8 2 8 3 8 6 9 2 9 3 9 6อันนี้ก็คือว่ากันไปตามสูตรนะครับเนาะชอบส่วนตัวเนี่ยชอบส่วนตัว3กับ4มาตัว1 2 3มาตัว แต่ชอบ ส่วนตัวนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ชอบส่วนตัว3 2 3 6 4 2 4 6 3 6ก็ออกยาก3สูตรรวมกันนะครับเนาะ มีชอบส่วนตัวด้วยเอามาจากไหน สูตรมีเยอะครับผมครับแต่ไม่อยากเสพข้อมูลเยอะนะครับ ถูกก็ถือว่าดวงไม่ถูกก็ ดวงครับ ผมนักแสวงโชค งวดที่ผ่านมาผม ไปเน้นหนัก ตัวอื่นนะครับ แต่82ก็ได้มานิดหน่อย ตัวกันแต่ที่ได้ พอได้ค่าขนม ก็บนครับงวดที่ผ่านมา ผมให้เม็ดเดียว4 5 8นะครับวิน2ตัววัดใจก็เข้า58ตรงๆนะครับ พี่น้องก็เอาไว้เทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับเนาะ ขอฝากช่องครับผมช่องสัญญานักแสวงโชคครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับเนาะ กะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องด้วยนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้นะครับก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นนะครับ ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มาก็ทำ กันไปตามสูตรนะครับเนาะ ชอบส่วนตัว1กับ2มา1ตัว3กับ4มา1ตัว แต่ทั้งสูตร10สูตรหน่วยไม่มีเลข1เลยเลขสูตรผมงวดนี้ ผมก็เลยชอบ3 2 4 2เป็นพิเศษ ชอบส่วนตัวนะครับเนาะ และก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ แต่อยากให้มาอยู่นั่นแหละครับเนาะ ให้พี่น้องดูชุดเต็ม อันนี้คือสูตรนี้เนี่ยทำมา15งวดหลุดไป2งวดนะครับ สูตรนี้นี่ อันนี้คืองวดที่16นะครับ ลงไปแล้ว15งวดนะครับทำมาแล้ว15งวด หลุดไป2งวดนะครับ แล้วที่ชนกับหลัก10หน่วยมีอยู่9ชุดนะครับ แต่ชอบส่วนตัวก็3 2 4 2ครับผมที่ชอบส่วนตัว3 4มาตัว ชน ที่3ครับ ครับเนาะกะขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับที่ติดตามนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณพี่น้อง ปองปายสุภูสุคนที่เข้ามารับชมครับผม ที่สำคัญก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจครับผมครับ กราบขอบพระคุณหลายๆจากใจ ครับผม ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งมีโชคมีลาภเฮงๆ ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ